กุ้งสดๆ ปูหอมๆ พี่น้อง ปูนาหอมๆ ครับผม เขยยโสกินแซ่บ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ผมสิตำบักหุ่งแซ่บๆ สู่พี่น้องกินครับผม ตำบักหุ่งใส่ปูนากุ้งสดครับพี่น้องครับ นี่ เครื่องตำเฮาก็พร้อมพี่น้อง กุ้งสดๆ ครับผม นี่ บักหุ่งก็สับเรียบร้อยครับผม นี่ใส่ปูนาครับพี่น้องครับ ใส่มะกอก แซ่บๆ ครับผม มา ผมสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งวัตถุดิบชัดๆ ครับผม นี่พี่น้องครับผม เส้นบักหุ่งก็สับแล้วหั้นพี่น้องครับ สดๆ ใหม่ๆ ตำใส่อีปูนาพี่น้อง ใส่มะกอก กุ้งสดครับพี่น้องครับ สดๆ ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง หวานๆ ครับผม นี่ มีหมึกย่างนำพี่น้องครับ หมึกย่างหอมๆ ครับผม ผักกินกับเฮาก็มีแต่ผักงามๆ พี่น้องครับ ผักพายครับผม ผักก้านจองนะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักกาดหอมนอกพี่น้อง มีบักถั่วพูพี่น้องครับ ผักกาดขาว ผักขาลวกพี่น้อง ผักก้านจองลวก มีสะตอครับผม มีสะตอพี่น้องครับ ไป บ่หลายยายห่างพี่น้อง ไปตำบักหุ่งกันครับผมบัดนี้ นะ ใส่พริกพี่น้อง พริกกระเทียม นะ กินบ่เผ็ดหลายพี่น้อง หากแต่ว่าแซ่บคือเก่าครับผม ใส่ผงนัวนิดนึง แล้วก็โขลกๆ พี่น้องครับ พริกจั่งบ่กระเด็นเนาะพี่น้องเนาะ ยั่วละเอียดแล้วก็ใส่มะเขือเทศพี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไป สักสองสามหน่วยพี่น้อง มันจั่งแซ่บ มะเขือเทศแล้วก็มะกอกลงครับพี่น้อง บาด มะกอกบ้านเฮานี่พี่น้องครับ เอามาใส่ตู้ฟรีซไว้พี่น้อง กินได้เป็นปีครับผม มะกอก มะกอกสุก เนื้อเหลืองงามๆ แซ่บๆ ใส่ผงนัวครับพี่น้อง บาดนี้ ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องครับ โอ้ย นัวฮอดนอกจอครับพี่น้องครับ บะ น้ำลายแตกพี่น้องครับ ใส่ปลาแดกพี่น้องครับ บัดนี้ พระเอกใหญ่ครับผม หอมหอม ได้กินมะกอกถืกน้ำปลาแดกแล้ว น้ำลายแตก ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ยั่วพี่น้องครับ บัดนี้ ยั่วจักหน่อยครับ หอม นะ ยั่วแล้วก็ใส่เส้นบักหุ่งพี่น้องครับ เต็มครกพี่น้องครับ พู้น มา ตำครกใหญ่พี่น้อง เอา ยั่วครับผม บาดนี้ ใส่เส้นบักหุ่งแล้วก็ยั่วครับ ยั่วหอมๆ พี่น้อง อู้ สีสันน่ากินพี่น้องครับ โอ้ หอมจนกล้องแตกพี่น้องเอ้ย อุ้ย หอม หอมมาก หอมแฮง น้ำลายแตก ในมะกอกแหมพี่น้อง เหลืองหุ้ย มะกอกมันสุกแหมพี่น้อง นี่นะครับ มันหอมแซ่บ มา แล้วก็ใส่ปูพี่น้องครับ บาดนี้ ยั่วแล้วก็ใส่ปูครับผม ปูนาบ้านเฮาพี่น้อง ปูขุดเอาครับพี่น้องครับ เบิ่งมันพี่น้อง เปิดมันปูแหม อู้ ข้าวเหนียวจ้ำพี่น้อง ฮะ พู้นน่ะ มีแต่ตัวมันๆ พี่น้องครับ อีปูนาบ้านเฮา ใส่อีปูก็ยั่วต่อพี่น้อง ยั่วให้มันเข้ากันหอมๆ ครับพี่น้องครับ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องบัดนี้
ชิม
ยั่วแล้วก็ซิมพี่น้องบัดนี้ มา ชิมก่อนครับพี่น้อง แซ่บแฮง แซ่บ
พอเลย ไม่ต้องปรุง
พอเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่ม เอาพี่น้อง แซ่บแล้วก็เอากุ้งลงพี่น้อง กุ้งสดลงครับผม นี่พี่น้องครับ กุ้งสดๆ ตัวใหญ่ๆ ขาวๆ พี่น้องครับ หวานๆ พี่น้อง กุ้งสดนะ เอา ยั่วให้เข้ากันอีกจักหน่อยพี่น้องครับ มา บัดนี้เราก็สิเสิร์ฟพี่น้องบาด หอมคัก มาพี่น้อง เสิร์ฟครับ กุ้งสดๆ ปูหอมๆ พี่น้อง ปูนาหอมๆ ครับผม หอมๆ น้ำลายแตก เป็นตาแซ่บคักพี่น้องครับ พู้นพี่น้อง กุ้งแหม ป๊าด พี่น้องครับ มา จัดถาดจักคาวพี่น้องบาดนี้ ป๊าด พี่น้องครับผม ตำปูนากุ้งสดครับผม แซ่บๆ พี่น้อง หมึกย่างครับ มาเด้อพี่น้องครับบาดนี้ ผัก หมึกย่างพี่น้อง เต็มถาดพี่น้องครับ ครกใหญ่ๆ ครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดถ้ากินตำบักหุ่งนะครับผม แล้วแล้วครับผม ตำบักหุ่งแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ ตำปูนากุ้งสดครับผม ผักหลายๆ ครับพี่น้องครับ มาเด้อครับผม มากินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องครับ แซ่บๆ ครับผม แซ่บหลาย แซ่บนัวคักพี่น้องครับ มาครับ มา มาพี่น้องครับ ตำปูนากุ้งสด เฮาก็พร้อมกินแล้วพี่น้อง เบิ่งครับผม กุ้งสดๆ ฉ่ำๆ เด้งๆ ครับพี่น้องครับ แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ นี่พี่น้อง ผักครบเลยครับพี่น้อง มา สะตอก็มีพี่น้องครับ หมึกย่างครับผม มากินแซ่บๆ เหมือนกันครับผม มาครับ นี่ กินหยังก่อน อ่ะ หมึกถั่วพู ถั่วพูพี่น้อง คุยตำบักหุ่ง กรอบๆ หอมๆ นี่ หอมตำบักหุ่งพี่น้องครับ นี่พี่น้อง เข้าปากครับ อร่อยมาก แซ่บแฮง แซ่บดีพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง คุยตำบักหุ่ง มะกอกเปรี้ยวๆ หวานๆ เนาะ นี่ครับพี่น้องครับ คำใหญ่ๆ เข้าปากครับ ผักขาพี่น้อง ผักขาลวก แซ่บ ผักขาสดก็มี ผักขาลวกก็มี แซ่บคัก ข้าวเหนียวคุยคำใหญ่ๆ พี่น้องครับ นี่พี่น้อง เข้าปากครับ
แซ่บบ่
ครับ กับข้าวบ้านเฮาอิหยังก็แซ่บ ผักพายพี่น้อง ผักกาดจอง แซ่บๆ คุยตำบักหุ่ง เบิ่งมันเพิ่นสิรสชาติจั่งใด ตำบักหุ่งอยู่ไสล่ะพี่น้อง นี่ คำใหญ่ๆ พี่น้องครับ เข้าปากครับ หอม แล้วก็ขม ขมนิดนึง อร่อย กุ้งสดพี่น้อง พี่น้อง มันกุ้งตัวใหญ่ๆ นี่พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ คุยตำบักหุ่งเข้าปากครับ หวานมาก กุ้งหวานหวานพี่น้อง แซ่บ คำใหญ่ๆ อร่อยทุกคำ โอ้ คำใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บนัว แซ่บบักคัก แซ่บบักคักเลย เข้าปากครับ ครับ พี่น้อง หนวดหมึก คุยตำบักหุ่งเบิ่ง หอมๆ ตำบักหุ่ง นี่พี่น้องครับ คำใหญ่ๆ เข้าปากครับ หอม หอมปลาหมึกย่าง สะตอ กุ้งตัวใหญ่ๆ มา กินผัก ผักกาดหอมเนาะ นี่ คำใหญ่ๆ พี่น้อง เข้าปากครับ คุยตำบักหุ่ง พี่น้องครับ คำใหญ่ๆ เข้าปากครับ ครับผักขาสดพี่น้อง ผักขาสดๆกินกับตำบักหุ่งครับผมหอมๆ นี่ ปุ้ม นี่ นี่พี่น้องครับ เข้าปากครับ
อืม กุ้ง กุ้งเต็มเลย
พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆสดๆ แซ่บ ผักไผ่ลวก มาเด้อครับพี่น้องครับมากินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่งตำปูนากุ้งสดพี่น้องครับ แซ่บบักคักพี่น้องแซ่บหลาย นัวคัก พี่น้องครับ นะ กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องหวานๆ หวานจ่อยๆเบิ่งพี่น้อง คุยตำบักหุ่ง กับกุ้งสดตัวใหญ่ๆเข้าปากครับ ผักกาดขาว แซ่บหลาย
จ้ะ
พี่น้อง ผักกาดหอมสดๆ คุยตำบักหุ่ง เข้าปากครับ ปลาหมึกพี่น้อง พูดไม่ใช่ตอนใหญ่ๆ
หมึกกระดอง
หมึกย่าง หมึกกระดองย่างหอมๆ ไปตำบักหุ่ง พี่น้อง นี่ หมึกย่างครับผม กระปาครับ แซ่บแบบหยุดบ่อยู่ แซ่บหลาย ผักขาลวก แซ่บ มันกุ้งพี่น้องครับ ตัวใหญ่ใหญ่ นี่คุยตำบักหุ่ง พี่น้อง ผักไผ่ลวกครับผม ถ้ากินกับกระปุ่นซ่านี่แซ่บๆพี่น้องครับผักไผ่ลวกนี่ แล้วมื้อหน้าสิกินกับปุ่นซ่าพี่น้องครับกินกับผักไผ่ลวกแซ่บๆครับพี่น้อง ผักไผ่คุยตำบักหุ่งครับบาครับ ปูดอง บ่กิน กินหมึกย่างพี่น้อง หมึกย่างมันเค็ม
Okay.
สะใจครับ นี่ กินคำใดแซ่บคำนั้น ส้มตำ ตำบักหุ่งบ้านเฮา แซ่บ นี่ครับพี่น้องครับ คำใหญ่ๆ เข้าปากครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ คำสุดท้ายพี่น้องครับ นี่กุ้งสดๆ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ครับผม หวานจ่วยๆ ครับพี่น้องครับ คุยตำบักหุ่ง มา คำสุดท้ายครับพี่น้อง อิ่มครับผม อิ่มคัก เมิดพร้อมพี่น้องครับ เมิดถาดอีกแล้วพี่น้อง รอบนี้ โอ้ย มันตัวมันใหญ่หลายพี่น้องครับ นี่ เข้าปากครับ แซ่บ เมิดแล้วครับพี่น้องครับ ตำปูนากุ้งสดเฮาครับผม เหลือแต่ถาดพี่น้อง ครับ ปลาขาน้อยหนึ่งครับผม แซ่บคักครับพี่น้องครับ แซ่บหลาย แซ่บบักคักเลยครับผม โอ้ อาหารบ้านเฮา อิหยังก็แซ่บครับพี่น้องครับ เมิดเกลี้ยงถาดคือเก่าครับผม แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปช่องเขยยโสกินแซ่บนะครับเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเขยยโสกินแซ่บนำเด้อครับ ขอให้สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า สิ่งใดดีให้หลั่งเข้า โพยภัยไกลห่างพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม กินข้าวแซ่บๆ ครับ สวัสดีครับ